สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเก็บตัวร้อยปีจากนี้พี่ขอเทพ ตอนที่ศูนย์นะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ I am Knob มังงะจีนแปลไทยกันด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย สามวันก่อนฉันยังเป็นวิทยากรผู้ประสบความสำเร็จที่ผู้คนนับพันต่างชื่นชมอยู่เลย ปรบมือสิครับ ฉันข้ามมายังโลกแห่งนี้เมื่อสองวันก่อน กลายมาเป็นบุตรชายคนที่สิบสามของตระกูลชู หนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งแคว้นฉิน ฉันคิดว่าฉันสามารถมีชีวิตที่มีแต่ความสุขและกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในชีวิตที่สองของฉัน แต่ว่า ชูเหวียน ประพฤติตัวไม่ดีนำตัวไปขังตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่คนของตระกูลชู นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่คือชีวิตของฉันงั้นเหรอ นอกจากกำแพงทั้งสี่ด้านก็ไม่มีอะไรเลย ฮือทำไมชีวิตของฉันถึงได้ขมขื่นเช่นนี้ พระเจ้าได้โปรดช่วยข้าด้วย โชคดีที่มี อาวินเหมย คอยแวะเวียนมาหาข้าบ่อยๆท่านพี่สิบสามท่านทนอีกสักสองสามวันนะข้าต้องขอร้องท่านปู่ของข้าให้ช่วยท่านให้ได้ ดูเหมือนจะดี เหรอ ท่านพี่สิบสามท่านเป็นยังไงบ้าง ติง วันนี้ท่านอยู่บ้านทั้งวันระบบของ เราขอมอบรางวัลเป็นทักษะพายอายกายาไร้พ่ายให้แก่ท่าน อะไรนะนั่นใครพูด ติง ท่านอยู่บ้านมาห้าวันแล้วระบบขอมอบรางวัลเป็นพลังตบะหนึ่งปีให้แก่ท่าน ความรู้สึกนี้มัน จนฉีในร่างกายกำลังเพิ่มขึ้นตอนที่หนึ่ง ชูเหวียน ประพฤติตัวไม่เหมาะสมเสื่อมเสียวงตระกูล ขับออกจากตระกูลนับตั้งแต่วันนี้ ตึง ไม่จริงใช่ไหม นี่คือชะตากรรมของฉันในโลกนี้งั้นเหรอ สามวันก่อนฉันยังเป็นวิทยากรผู้ประสบความสำเร็จที่ผู้คนนับพันนับหมื่นต่างก็ชมอยู่เลย คิดสิคิดสิคาปูชิโน่คืออะไรอะฟ้า สองวันก่อนฉันน่าจะทะลุมิติมายังโลกนี้และกลายเป็นคุณชายสิบสามแห่งตระกูลซู หนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งแคว้นฉิน เพียงแค่เพราะฉันจามในงานเลี้ยงพวกเขาถึงกับขับไล่ออกจากตระกูล สงสัยกลัวฉันเป็นโควิด สิบเก้า นอกจากกำแพงทั้งสี่ด้านก็ไม่มีอะไรเลย ไม่คิดเลยว่าชีวิตที่เคยประสบความสำเร็จกลับต้องมาตกต่ำถึงขีดสุดที่โลกในในโลกนี้ พระเจ้า ได้โปรดช่วยมนุษย์ตัวเล็กๆคนนี้ด้วยเถิด ติง นั่นใครน่ะ พระเจ้านางฟ้าเหรอ หรือว่าเจ้าแม่กวนอิมงั้นเหรอ ไอ้ยาไอ้ยา ลมพัดผ้าปูโต๊ะมาคุมหน้าข้า นายน้อย สิบสามช่วยข้าด้วย ท่านลุงพ่อบ้านเหรอ ข้าให้สาวใช้เตรียมเครื่องเรือนให้ท่านอยู่อีกเดี๋ยวคงส่งมาถึงท่านทานก่อนเถอะ ขอบคุณท่านลุงพ่อบ้าน มีแต่ท่านที่ยังดีกับข้าเสมอ เฮ้อนายน้อยสิบสามข้าไม่รู้จะพูดกับท่านอย่างไรดีสองสามวันมานี้นายท่านไม่พูดอะไรเกี่ยวกับตัวท่านเลย คราวนี้นายท่านคงโกรธมากนายน้อยคงทำได้แค่อยู่ที่นี่สักพักรอให้นายท่านสงบสติอารมณ์ลงกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วค่อยคิดหาวิธีดูอีกที ท่านลุงทำไมท่านปู่ถึงได้เกลียดข้าขนาดนี้ เรื่องนี้จุดเริ่มต้นมันเริ่มจากบิดาของท่าน บิดาของท่านคือบุตรชายของตระกูล เรื่องพรสวรรค์ทั่วทั้งแคว้นฉินอยากจะมียากจะมีผู้ใดเทียบได้ เป็นบุตรชายที่นายท่านโปรดปรานที่สุด หากไม่มีเรื่อง หากไม่เรื่องไม่มีอะไรผิดพลาดผู้นำตระกูลคนต่อไปก็คงเป็นเขานี่แหละเพียงแต่เรื่องแต่งงานเขาไม่ฟังความคิดเห็นของนายท่าน เขาเลือกที่จะแต่งงานกับ หญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดานั่นจึงเป็นจุดแตกหักระหว่างนายท่านกับบิดามารดาของท่าน หลังจากที่ท่านลืมตาเกิดมาได้ไม่นานบิดาของท่านก็พามารดาของท่านไปจากตระกูลซูและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวแม้แต่น้อยเลย นี่มันชีวิตอันน่าบัดซบของพระเอกในนิกาย ในนิยายกำลังภายในชัดๆนายน้อยสิบสาม ที่เรือนยังไม่มีอย่างอื่นที่ข้าต้องจัดการ ข้าคงต้องขอตัวก่อนอีกเดี๋ยวพวกบ่าวรับใช้ก็คงมาทำความสะอาดที่นี่ให้ท่านก็อยู่ที่นี่ไปก่อนนะ ครับขอบคุณท่านลุงพ่อบ้านกลับดีๆนะครับ เฮ้อ เจ้าเด็กคนนี้นี่เมื่อไรจะรู้จักโตสักทีนะ นายน้อยสิบสามพวกเราทำความสะอาดทั้งในและนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอรับ เครื่องเรือนต่างๆก็จัดเข้าที่หมดแล้ว ดีๆเยี่ยมเลยลำบากพวกเจ้าแล้ว เช่นนั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะขอรับโชคดีโชคดี คิดไม่ถึงเลยจริงๆพอได้ทำอะไรแบบนี้มันจะรู้สึกดีอะไรขนาดนี้ ติง วันนี้ ท่านอยู่ บ้านทั้งวันระบบขอมอบรางวัลเป็นทักษะกายาไร้พ่ายให้กับท่าน เสียงใครน่ะ นั่นใครพูดตอนที่สองระระบบนั้นเหรอจริงปะเนี่ย ขอบเขตรางวัลของระบบผูกไว้กับลานเรือนทั้งหมดแล้วระหว่างที่อยู่ภายในเรือนบ้าน ระบบจะเพิ่มระดับของรางวัลตามเวลาสะสมที่ท่านอยู่ในลาน เมื่อใดที่ท่านออกจากขอบเขตรางวัลบันทึกทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตและเริ่มคำนวณรางวัลสะสมใหม่ มีเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยหรือเนี่ยแค่อยู่ภายในลานบ้านเฉยๆโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยนะ รางวัลของวันนี้ส่งมอบแล้วหวังว่าพวกเราจะได้พบกันอีกในไม่ช้า รอเดี๋ยวสิข้ายังงงๆอยู่เลยกลับมาก่อน หืม นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมแดดมันถึงร้อนขนาดนี้ ทำไมข้ารู้สึกว่าฝันของข้ามันแปลกๆชอบกล อาจจะเฮ้ย ใครเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย นี่ อย่าบอกนะว่าข้าไม่ได้ฝันไป ทักษะกายาไร้พ่ายคือทักษะป้องกันขั้นสุดยอดของขอบเขตแดนมัตไต เขตแดนมัตไตคือเขตแดนพื้นฐาน เขตแดนพื้นฐานของการบำเพ็ญตบะแบ่งออกได้สามระดับ ชั้น ได้แก่ ขั้นกลั่นกายาขั้นเปิดชีพจรและขั้นรวมปราณ รวมปราณ กลั่นกายาเปิดชีพจร เขตแดนมัตไต มีเพียง บำเพ็ญตบะจนถึงจุดสูงสุดของเขตแดนมัตไตและทะลวงผ่านประตูเขตแดนไปยังเขตแดนต่อไปให้ได้เท่านั้นจึงจะเรียกว่าผู้บำเพ็ญตบะอย่างแท้จริง เหนือเขตแดนมัตไตมีเขตแดนลี้ลับเขตแดนห้วงจิตเขตแดนพิศวงเขตแดนอภิพาท เขตแดนสัจจะเขตแดนแดนอะไรเขตแดนจักรพรรดิ ดูเหมือนว่าร่างกายของข้าตอนนี้น่าจะอยู่เขตแดนมัตไตดังนั้นระบบถึงให้รางวัลเป็นทักษะนี้มาสินะ ยังไงก็อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำอยู่แล้วลองฝึกดูสักหน่อยแล้วกัน ลมปราณจมดิ่งสู่จุดตันเถียน จดจ่อไปที่จุดสามนิ้ว ครึ่งของจุดกึ่งกลาง โชคดีที่ข้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับเส้นชีพจรมาบ้างเพราะข้าเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในสุขภาพของตัวเอง ไม่ <coughs> ขอโทษนะครับไม่อย่างนั้นคงไม่สามารถเข้าใจเรื่องพวกนี้แน่ ชวิง ฮู้ ฝึกมาทั้งวันกลับไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแฮะ กลับรู้สึกว่าร่างกาย อะไรวะ กับปี้กระเป๋าแทนดูเหมือนว่าทักษะในโลกนี้จะสามารถฝึกฝนได้จริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องใช้แรงและจำเป็นต้องได้รับการพักผ่อนถ้างั้นก็ใช้ยาพวกนี้ชดเชยเอาแล้วกัน วันแรกที่ได้รับทักษะ วันที่สองคือโอสถรวมปราณไม่รู้ว่าวันนี้รางวัลจะได้เป็นอะไร ยินดีด้วยท่านอยู่บ้านได้สามวันแล้วระบบขอมอบรางวัลเป็นมีดสั้นพูด งานดีเลยเนี่ย เสียดายถ้าเอา ไว้ใช้หั่นผักก็ดูจะเล็กไปหน่อย ยินดีด้วยท่านอยู่บ้านมาสี่วันแล้วระบบขอมอบรางวัลเป็นทักษะโจมตีหมัดวิญญาณมังกรอสรพิษ อสรพิษพงไพสูคอ อสรพิษทองพยองเดช ฟู่ เหนื่อยเหมือนกันแฮะทักษะป้องกันและทักษะโจมตีสองอย่างนี้การเอาตัวรอดในโลกนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแต่ว่า ยังจำเป็นต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของดินแดนแห่งนี้เอาไว้สักหน่อยไม่อย่างนั้นคงขายหน้าแย่ หากตามคำพูดของคนอื่นไม่ทัน จารึกประวัติศาสตร์ของแคว้นฉิน แคว้นฉินเป็นหนึ่งในเก้าแคว้น ของดินแดนหนานโจว ครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาเขตราชวงศ์เก่า ต่อมาราชวงศ์เก่าถูกโค่นล้มโดยสี่ตระกูลใหญ่ ซึ่งได้แก่ตระกูลฉิน ตระกูลซู ตระกูลเหอ และตระกูลเจ้า ปัจจุบันแคว้นฉินปกครองโดยตระกูลฉินในนามของตระกูลราชวงศ์ ซึ่งลงนามปกครองร่วมกันกับอีกสามตระกูลใหญ่ พี่สิบสาม หืม เสียงนี่ ซูอวินงั้นเหรอ พี่สิบสาม ท่านเป็นยังไงบ้าง อวินไม่เองเหรอ วันนี้ไม่มีบ่าวรับใช้มาส่งอาหารหรอกเหรอ เหตุใดเจ้าถึง ต้องมาส่งด้วยตัวเองเช่นนี้ล่ะ อันที่จริงข้าควรจะมาตั้งแต่วันที่พี่ถูกลดตำแหน่งแล้ว แต่ช่วงนี้ในตระกูลมีเรื่องยุ่งไม่เว้นแต่ละวัน เพิ่งจะว่างก็วันนี้แหละ ก็เลยรีบมาเยี่ยมพี่สิบสาม น้องหญิงยุ่งขนาดนั้นก็ยังไม่ลืมที่จะนึกถึงพี่คนนี้ รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้าไปยกเก้าอี้มาให้ พี่สิบสาม ช่วงนี้ท่านปู่ยังอารมณ์ไม่ดีอยู่เลย เดี๋ยวเอาไว้โอกาสเหมาะเมื่อไร ข้าจะลองขอร้องให้ท่านปู่เมตตาให้ท่านพี่กลับเข้าตระกูลอีกครั้งนะ อะ ไม่ต้อง ไม่เป็นไรพี่อยู่ที่นี่ก็สบายดี อีกอย่างพี่ชักจะชอบอยู่ที่นี่แล้วละ เพราะงั้นเจ้าไม่ต้องลำบากขอร้องท่านปู่ให้พี่หรอก พี่อยู่นี่สบายมาก อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีน้องอวินมาทานด้วยกับพี่หรือเปล่า เฮ้อ ก็ยังเป็นพี่สิบสามคนเก่าคนเดิมของข้าอยู่ดี <coughs> ขอโทษนะครับ ก้มหน้ายอมรับความยุติธรรมได้อย่างไม่เดือดเนื้อร้อนใจใดๆ เป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดีได้อย่าง คงเส้นคงวาจริงๆ ไม่มีความเย่อหยิ่งของลูกหลานตระกูลขุนนางเลยสักนิด แต่กลับมีความเป็นมนุษย์ธรรมดามากกว่าลูกหลานตระกูลขุนนางพวกนั้นเสียอีก พี่สิบสามพี่ทนอีกสองสามวันนะ ข้าจะลองขอท่านปู่ให้ นางคงคิดว่าข้าเกรงใจนางสินะ ที่บอกให้นางไม่ต้องขอร้องท่านปู่เพื่อข้า เต็ง ท่านอยู่บ้านมาห้าวันแล้ว ระบบขอมอบรางวัลเป็นพลังตบะหนึ่งปีให้แก่ท่าน ความรู้สึกนี้มัน จนฉีในร่างกายกำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่หรือว่าข้าจะบรรลุเขตแดนลี้ลับแล้ว ตอนที่สาม เพลง อืม ฮู้ นี่ก็รอบที่สี่แล้วก็ยังติดอยู่ไปต่อไม่ได้ เมื่อถึงประตูแดนลี้ลับ รู้สึกว่าข้าไม่สามารถเพิ่มลมปราณเพื่อทะลวงเขตแดนได้ ดูเหมือนต้องหาที่เหมาะๆเพื่อทะลุสู่เขตแดนลี้ลับ แต่ว่าแม้ลมปราณจะยังยกระดับไม่ได้แต่ความแข็งแกร่งทางจิตของข้ากลับแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆข้าสัมผัสได้ถึงประตูที่ปิดสนิท เข้ามาใกล้ข้าเรื่อยๆเลย และความรู้สึกนี้ก็ค่อยๆกระจ่างแจ่มชัดขึ้น ฮู้ไม่รีบไม่รีบอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ติง ท่านอยู่บ้านมาห้าวันแล้วระบบขอมอบรางวัลเป็นทักษะลับสืบวิญญาณ ชิง คราวนี้เป็นทักษะลับงั้นเหรอระบบนี่ช่างมีลูกเล่นเยอะจริงๆแต่ก็นะนั่นแหละที่ข้าต้องการขอแค่ไม่กดดันร่างกายจนเกินไปก็พอ หืม ข้าเข้าใจหลักการและวิธีการทั่วไปแล้ว มาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า น่าเสียดายแถวนี้ไม่มีใครเลยนอกจากข้า แต่ว่าแม้ข้าจะไม่สามารถฝึกควบคุมจิตของคนได้แต่ถ้าแค่ลองดูแล้วก็ สัมผัสปราณจิต ทุกสรรพสิ่ง ล้วนมีจิตวิญญาณแม้ว่าแถวนี้จะไม่มีผู้คนแต่ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอยู่บ้าง ด้วยทักษะนี้น่าจะสามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เข้าใจแล้ว ตราบใดที่เจินฉีของข้ายังสามารถสัมผัสได้ข้าก็สามารถรับรู้ได้แม้ สิ่งนั้นจะอยู่นอกขอบเขตลานบ้าน ดอกไม้เจ้านกน้อย ฝูงปลาฝูงแมลง หมู่มวลวิหก โผบินอยู่กลางเวหา แล้วก็ นี่มัน เฮือ เอือ ดูเหมือนว่าข้าจะใช้ทักษะนี้มั่วซั่วเกินไปแล้วนะเนี่ย ต้องมาเห็นอะไรอุจจาตาแบบนี้ บ่อยๆก็ไม่ไหวนะ นายน้อยสิบสาม บ่าวอาหารเย็นมาส่งขอรับ หืม มื้อเย็นเหรอวันนี้ดูเหมือนจะมาเร็วไปหน่อยหรือเปล่า แล้วก็ทุกทีจะมากันสองคนนี่ ทำไมตอนนี้ข้าถึง สัมผัสปราณได้แค่คนเดียวเองล่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ นายน้อยสิบสาม มื้อเย็นขอรับ อ๋อข้าขอบใจ เดี๋ยวนะ ในอาหารมัน ยาพิษนี่เลย ไข่หนอนพิษ มีเจตนาร้ายแอบแฝงจริงๆด้วย ถ้าอย่างนั้นก็อย่าตำหนิข้าก็แล้วกัน ขอใช้เจ้าเป็นหนูทดลองตัวแรกเลยก็แล้วกันนะ ตอนที่สี่ พูดใครเป็นคนส่งเจ้ามา เรียนนายน้อยสิบสาม เป็นพ่อบ้านใหญ่ขอรับท่านเป็นคนจัดอาหารในแต่ละวันขอรับ ฮึม ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วนะ ในเมื่อเจ้าไม่ยอมพูดงั้นข้าจะทำให้เจ้าพูดเองชวิง อะเฮือ พูด ใครส่งเจ้ามาที่นี่ ข้าเป็นคนลับ ข้าเป็นคนของลัทธิ ไม่มีใครส่งข้ามาที่นี่ ข้าแค่เห็นโอกาสที่จะควบคุมเจ้า เพื่อรับความดีความชอบจากเจ้าลัทธิ ข้า คิดจะทำด้วยตัวเอง คุณของลัทธิ เหล่าสมุนรับใช้ของจักรวรรดิปีศาจ จักรวรรดิปีศาจ จักรวรรดิปีศาจไม่ขึ้นตรงต่อแคว้นใดๆในดินแดนหนานโจว เป็นอาณาเขตที่ผู้บ่มเพาะนอกรีตรวบรวมกองกำลังและปกครองด้วยตนเอง ทุกๆวันเหล่าผู้บำเพ็ญนอกรีตจะต่อสู้ห้ำหั่นและกลืนกินกันเองเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ด้วยธรรมเนียมวิถี ที่เป็นเช่นนี้จึงมีผู้บำเพ็ญนอกรีตไม่มากนักที่ยังเหลือรอด แต่ด้านความแข็งแกร่งนั้นไม่อาจประเมินได้ ซึ่งในหมู่ของพวกเขาสายเลือดของราชาปีศาจคือตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเป็นภัยคุกคามต่อทั้งดินแดนหนานโจวเลยก็ว่าได้ นอกจากใน จักรวรรดิปีศาจ ของราชาปีศาจแล้วพวกลัทธินอกรีตต่างกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งดินแดนหนานโจวปะปนท่ามกลางผู้คน ไม่สามารถแยกออกจึงเป็นเรื่องยากที่จะกำจัดให้หมดสิ้น แม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกลัทธิ ในเขตนี้จะไม่แข็งแกร่งพอจะสั่นคลอนตระกูลซูได้ แต่คงอันตรายมาก หากพวกมันมีจักรวรรดิปีศาจอยู่เบื้องหลัง ต่อให้ข้าไม่แยแสเรื่องพวกนี้ก็เถอะ แต่หากตระกูลซูตกเป็นเป้าหมายของพวกจักรวรรดิปีศาจขึ้นมาจริงๆ ข้า ที่อาศัยอยู่ในตระกูลซูก็ต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยเพราะงั้น เจ้ากระทำการเช่นนี้ด้วยตัวเองไม่มีผู้ใดสั่งการเจ้ามาว่างั้น ถูกต้อง แม้ท่านจะถูกลดตำแหน่งแต่ถึงอย่างไรท่านก็เป็นสายเลือดตระกูลซู หาก สามารถควบคุมท่านก็เท่ากับมีโอกาสควบคุมตระกูลซูโอกาสดีๆเช่นนี้ข้าจะรังเลได้อย่างไร ข้าแฝงตัวอยู่ในตระกูลซูแห่งนี้มานานหลายปีแล้ว เพื่อรอโอกาสดีๆเช่นนี้ ฟู เอาล่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วขณะที่เขาถูกทักษะสืบวิญญาณของข้าสะกดอยู่เขาไม่มีทางโกหกข้าได้แน่ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เป็นภัยแต่อย่างไรก็ ยังจำเป็นต้องแจ้งให้ท่านปู่ทราบ แล้วข้าจะทำเช่นใดล่ะ อะไรกันที่แท้ เขาก็กำลังพยายามต่อต้านการสะกดของทักษะสืบวิญญาณของข้าอยู่ให้ตายเถอะ เผลอหน่อยไม่ได้เลย <coughs> หากฝืนทำลายมนต์สะกดของทักษะสืบวิญญาณนั้นจะทำให้จิตวิญญาณของเขาถูกทำลาย <coughs> เข้าไปนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ ในสภาวะขาดสติสัมปชัญญะกลายเป็นคนเสียสติไปแล้ว ชุง เวนเอ้ยฟุบ ด้วยระฆังทองคุ้มกายเขาไม่สามารถทำอะไรข้าได้แน่นอน แต่ว่า จะให้ตระกูลซูรู้ว่าเขาเป็นพวกลัทธิได้ยังไง แม้ว่าหมัดวิญญาณมังกรอสรพิษจะสามารถสังหารเขาได้ในหมัดเดียวแต่ร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ในศพจะเผยความแข็งแกร่งของข้า เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะต้องถูกเรียกตัวกลับไปที่ตระกูลซูเป็นแน่และข้าก็จะไม่สามารถใช้ความลับของระบบของเรือนแห่งนี้ได้อีกต่อไป ราชาปีศาจจงเจริญตายซะ มันมาอีกแล้วเวนเอ๋ย ไม่ฆ่ามันมันก็จะฆ่าข้าแต่ฆ่ามันความลับของข้าก็จะถูกเปิดเผย เป็นสถานการณ์ที่ตัดสินใจยากจริงๆให้ตายเถอะหากยังหาวิธีจัดการมันไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องแน่ นายน้อยสิบสามได้เวลาอาหารมื้อเย็นแล้วขอรับ มาได้จังหวะพอดี พระเจ้าช่วยของแท้เลยละแบบนี้ ที่ห้า ราชาปีศาจจงเจริญกวาดร้างหนานโจว อะไรกันราชาปีศาจงั้นเหรอหรือว่าจะเป็นพวกลัทธิ แย่แล้วนายน้อยสิบสามจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ รีบเข้าไปดูเร็วเข้า นายน้อยสิบสามท่านเป็นอะไรไหมนายน้อยสิบสาม อ๋อ ข้า ดีล่ะขอเพียงมีคนรู้เห็นเท่านี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าข่าวจะไม่ไปถึงตระกูลซูแล้วล่ะ ต่อไปก็ จงสังเวยชีวิตเพื่อราชาปีศาจซะ ได้เวลาทำการแสดงแล้ว นายน้อยสิบสามพวกเรามาช่วยแล้วขอรับ เป็นพวกลัทธิจริงๆด้วย ข้า ช่วยช่วยข้าด้วยเจ้าปีศาจนี้มันจะฆ่าข้าแล้ว ฮึ สวะจริงๆข้าล่ะไม่อยากช่วยมันเลยให้ตายเถอะ ช่างไม่เอาไหนอะไรขนาดนี้หากอยู่ข้างนอกแล้วก็ข้าคงไม่กล้ายอมรับว่ารู้จักคนผู้นี้ แฮ่ อย่าฆ่าข้า หยุดให้ข้าฆ่าเจ้าซะดีๆฝันไปเถอะ นายน้อยสิบสามไม่ต้องกลัวพวกเรามาช่วยแล้ว นำตัวกลับไปให้นายท่านตรวจสอบกันเถอะ ตึง แฮะ วิ่งจนกำแพงจนสลบไปเองเนี่ยนะ นายน้อยสิบสามไม่เคยทำให้ผิดหวังในแง่ของความไม่เอาไหนเลยจริงๆ พวกเจ้านี่กลับไป พาเจ้านี่กลับไปให้นายท่านตรวจสอบกันเถอะ ค่อยตามท่านหมอมาดูอาการของนายน้อยสิบสามอืมตกลง เรียบร้อยเพียงเท่านี้ก็หลอกพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วข้าจะมาเสีย ศูนย์เพราะเจ้านี่ไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องทำอะไรสักอย่าง โทษทีนะพวกลัทธินอกรีต แม้ว่าสิ่งที่เจ้า ลงมือกับข้า จะยังไม่อันตรายถึงแก่ความตายแต่ในฐานะที่เจ้าเป็นพวกลัทธินอกรีตข้าเกรงว่าภายหน้าเจ้าคงก่อกรรมทำชั่วเพิ่มอีกแน่ ตอนนี้เจ้าสูญเสียจิตวิญญาณไปแล้วเท่ากับเจ้าได้ตายไปแล้วเช่นนั้นให้ข้าได้ปลดปล่อยเจ้าซะเถอะ ด้วยวิธีนี้เจ้าก็ไม่สามารถแพร่พรายความลับของข้าได้ด้วย ติง ท่านอยู่บ้านมาหกสิบวันแล้วระบบขอมอบรางวัลเป็นโอสถ ต้าเฉียน หนึ่งกล่อง โอสถต้าเฉียนโอสถสำหรับใช้ทะลวง เขตแดนลี้ลับ ดูเหมือนว่าจะได้เวลาสำหรับทะลวงประตูเขตแดนลี้ลับแล้วสินะ ครั้งนี้ข้าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ สัว ช่างไร้ประโยชน์จริงๆ บุตรชายของข้าสูรั่วเป็นผู้มากพรสวรรค์เพียงใดกลับให้กำเนิดบุตรชายที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ได้ยังไง ผู้นำตระกูลซู ซูเหียนหมิง แม้แต่พวกลัทธิกระจอกงอกง่อยก็ไม่สามารถรับมือได้กลับกลายเป็นคนโง่เง่าที่วิ่งชนกำแพงสลบแทนซะเอง มันช่างน่าขายหน้าจริงๆยังดีที่ในหมู่รุ่นเยาว์ของตระกูลซูของข้ายังพอมีคนมีความสามารถอยู่บ้างไม่เหมือนเจ้าขยะด้าน นายน้อยคนโตแห่งตระกูลซู ซูฉิง ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ตอนหน้านะครับ น่า พรุ่งนี้ก็อาจจะได้ทำนะครับถ้า มีเวลาว่างนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ช่องลิฟต์มังงะกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปล I am not มังงะจีนแปลไทยกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีเพจ Facebook แล้วแล้วด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่